สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ
โอ้โห
เอาไว้เอาไว้ค่ะ พบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลมลั้นลาลั้นลา
ลันลาลันลาวันนี้เรากินเมนูหมึกวงอะไรคะ
วงอะไรคะ
หมึกวงผัดเปรี้ยวหวานครับ
เอ
ตึง
ดีนะพ่อไม่ตอบวงอะไร
ของลูกก็จะเป็น
<laughs> วงอะไร
วงดนตรีค่ะ
ช่วงดนตรีลูก
วงดนตรีนะ
ของลูกก็จะเป็นไส้กรอกชีสนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกวงนะคะก็คือเป็นปลาหมึกกล้วยแหละค่ะ แต่คือเขาหั่นเป็นวงๆแล้วก็มาผัดกับแบบผัดแบบสไตล์ผัดเปรี้ยวหวาน
อื
มีสับปะรดมะเขือเทศแล้วก็
ม
ผักสามสี ถั่ว แครอทแล้วก็ข้าวโพด
อื ม
<laughs> เยอะมาก
เห็นแล้วรู้สึกว่าเปรี้ยว
ค่ะ แล้วก็
หวาน
มาทานข้าวกันเลยค่ะ
ทานข้าวเลยนะครับ
ค่ะ
เอาข้าวมานั่งทานไปพร้อมๆกับเรา พวกเราได้ด้วยนะครับ
ได้ด้วย
ได้นะครับ
<laughs> อันนี้อันนี้เป็นสับปะรดกับปลาหมึกนะคะ
<laughs> แม่จะพูดก็พูดไม่ถูก
อยู่เมืองนอกมานาน
อยู่เมืองนอกมานานครับ พูดไทยไม่ค่อยช้า นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
อือหือ
ปลาหมึกวงนะครับ
เลย
ไม่ใช่หนังยาง นะครับ
อืม
อื
อืม
ม
อืมตอนนั้นฝนตกหนักนะคะระวังตัวกันด้วย
อืม
อร่อยมาก โอ้โหพ่อดูสิ <laughs> มัดแกงได้
อืม
เอาไปมัดแกงได้ มัดถุงแกง
อืม
เปรี้ยวหวานจริง
ใช่สับปะรดกรอบเปรี้ยวๆ ตัดกับ ซอสหวานๆหน่อย มะเขือเทศด้วยปลาหมึกหน่อย โอ้โห เข้ากัน กลมกล่อมในปาก อื้อหือ
ค่อยไปเข้ากันในปากใช่ไหมพ่อ
อืม ค่อยไปเคี้ยวงับงับในปากรวมกันไว้ในปากเราแล้วกลืนลงคออืม อืม
อืม
ไหมลูก อืม
ปลาหมึกไม่เหนียวนะ
ต้องทำไหมคะ หมึกไม่เหนียว
อืม
อร่อยมาก นี่ครับอืม
ไม่เหนียวคือ ไม่เหนียวนิดเดียว <laughs> เราเล่นนะคะอร่อยอร่อย กินได้กินได้
อืม
มันพอเหมือนว่าผัดกับสับปะรดแล้วมันก็อร่อยอ่ะ
อืม
มันเหมือนเปรี้ยวๆตัดหวาน เข้ากันได้ดี อันนี้ก็ผัดสไตล์บ้านเรา เปรี้ยวหวานฉบับครอบครัวตัวกลม
ขอใช้มือนะคะ
นะคะบายลูก
น้ำ
อืม
อืม อืม
แค่น้ำก็อร่อยแล้วพ่อ
อืมอืม
เราทำเองเราก็ต้องชมเองเนาะ
อร่อยจริง เราพูดจริงอร่อยจริง
อืม
อืม
อืมสับปะรดชิ้นใหญ่มาก ปลาหมึกสับปะรด
อืม
เข้าปากได้ไหม อืมหืม
สบายมาก เนี่ยอืม ยอด ครับอืมกิน
กินเข้าไปแล้วแบบว่าฉ่ำในปากมาก
อะไรย่างรวมกัน อืม
ไงลูกอื้อหือ พ่อดูลูก
อืม
ก้มหน้าก้มตากิน
อืม
ก้มหน้าก้มตากินมาก แบบลูกทุ่งกินแบบลูกทุ่งลูกบอก
อืม
อร่อยมากมาย
อืม นี่มี
ทุกคนดูนี่ค่ะ
อ๋ออืมอันนี้มีถั่วลันเตาข้าวโพดด้วย
อือหือ
แครอทตั้งหากอืม ใส่ไป แต่ละอย่าง
มีแล้วก็มีผักชีด้วย
โอเคด้วยสีสันสดใสอาหาร จะดูน่าทานใช่ไหม
ใช่
อืม อร่อยด้วย
เรียกเรียกเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
อืม อืม อืม
ตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักมากนะคะ
ตอนนี้ฝนตกหนัก
แล้วก็ทำอะไรคะ
อืม
แล้วก็ทำอะไรคะ
อืม
อ้าวฝนตกหนักทำอะไรคะ
อืม
ก็ต้องป้องกันรักษาตัวเองนะคะ
อ๋อ ฝนตกหนักต้องออกจากบ้านใช่ไหมลูก
อืม
หอมปลาหมึก
อืม
หมึกวงสวยมาก
จริงเหรอ
อืม
ขอจิ้มหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
ไม่เผ็ดลูก
เหมือนซอสมะเขือเทศเลย เปรี้ยวๆหวาน
อืม อืม
ๆอืม
ติดใจเหรอลูก ต้องไปรู้ติดใจ อืม
จิ้มอย่างเดียวพ่อ
อืม
อืม อร่อยจริง
อืม เด็กก็ทำได้นะครับผมเด็กนะ
ทานได้ทานได้
อืม
ไม่เผ็ด
ลุกไปจิ้มเหรอคะ
ค่ะ
มั้งอืม อืม ปลาหมึก
สับแล้ว
มาหมึกมาหมึกมาหมึก นี่ ปลาหมึก
อื้อหือ นี่มันจะ เนี่ย ออกมา
สวยงาม
พับสู้ ชุบ เรากินข้างเดียวอะเก็บไว้
อืม
ข้างเก็บไว้
ลูกเหลือแค่นี้เอง
อืม
หมดแล้วเหรอลูก
ค่ะ
เก่งมากค่ะ อุ้ย กระโดดกระโดด
อืม ง่ายครับ
อืม
อืม เต็มช้อน อืม
พุงหลุดนะ
อืม
อันนี้ลองชิมได้ไหมคะ
อืม ซดน้ำแหละ
คุณพ่อสู้สู้คุณพ่อสู้สู้
อืมพอซดน้ำด้วย
คุณลูกช่วยเอาผักออกให้นะคะเอาผักมันติด
ไม่เป็นไรหล่นมันจะเยอะ
นะคะ โชว์นะคะคุณพ่อโชว์เลย น้ำ
อืม
นี่คือมะเขือเทศนะคะทุกคนลืมบอกไป
อืม
เหมือนแอปเปิลไหมคะทุกคนถ้าเหมือนกดหนึ่งไม่เหมือนกดสองนี่ค่ะ
คนหนึ่งด้วย
แอปเปิลลูกใหญ่ๆโอ้เต็มมือเลยค่ะ
แอปเปิ้ล <laughs> นิ้วหายไหมคะ
หายจริงเลยค่ะเนี่ยหายแล้วค่ะ หายแล้วแล้วก็
อืม
งอกนิ้ว
อืม อืม
งอกนิ้วออกมาแล้วค่ะ
อืม อร่อยน้ำอ่ะ
อืม
เริ่มแล้วนะลูก
เหมือนเส้นสปาเกตตี้ นี่คือใบอะไรคะ
ผักชีค่ะลูก
อันนี้คือใบผักชีนะคะ นี่สวยไหมคะเดี๋ยวคนดูเลย
อืม
นี่ ไม่ผักชีจังสินี่ นี่คือทำกินกันด่วนเลยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบไปทำกินเลย
อืม
อ๋อ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะทำอะไร หรือจะกินเมนูอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งติงตุ้งติงด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน รักนะคะ
วันนี้พ่อขอไปไปกินต่อก่อนนะครับ
รักนะคะทุกคน บ๊ายบาย
อื ม
ขอบคุณนะคะ